นี่พระทิเบต นี่อีกมุมหนึ่งของกุฏิพุทธองค์ มองไปไกลๆนั่นแหละเขาคิชฌกูฏนู่นน่ะเดี๋ยวให้ซูมให้ดู นั่นแหละคิชฌกูฏ นั่นแหละหิน หัวแร้งนั่นแหละคิชฌกูฏเห็นยางเห็นยางเห็นยางนั่นแหละหัวแร้งคิชฌกูฏแปลว่าหัวแร้งนั่นแหละหินที่เป็นลักษณะหัวแร้งนั่นแหละคิชฌกูฏของแท้ แต่คนไทยส่วนใหญ่มองข้ามตรงนี้ เห็นไหมเหมือนหัวแร้ง นี่คือคิชฌกูฏหัวแร้ง หัวอีแร้งนั่นแหละ บางสไลโยมไว้ คิชฌกูฏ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  นี่ภิกษุณีไต้หวันแสดงความเคารพโอเค ถือเป็นบุญใครได้มานี่เป็นบุญทุกคนเท่าเทียมกันหมดที่นี่ ยกเว้นเพศภิกษุ สามเณรจะได้สิทธิพิเศษบางอย่างที่เหนือกว่าคนอื่นหน่อยนึง หน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง นี่ อ้าวภิกษุณีชาวไต้หวัน ภิกษุไม่อยู่ให้จะบวชแล้วก็ภิกษุณีบวชแทนแล้วกัน ดูด้านบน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 นู่นวัดญี่ปุ่น เจดีย์วัดญี่ปุ่น เอาโอเค เดี๋ยว
还五个了，五个，五个。
สลับกัน ที่นี่กลิ่นหอมตลอดเวลาไม่ว่าลมพัดจากทางไหนกลิ่นหอมหมดหอมบุญหอมกลิ่นศีลหอมกลิ่นบุญ และจิตใจแต่ละคนนั้นดีมากๆคนที่มาที่นี่ได้อยู่ที่นี่นั้นเป็นคนที่จิตใจสูงส่งเป็นคนมีบุญสูงเพราะฉะนั้นในช่วงชีวิตหนึ่งของเราควรจะหาโอกาสมาอินเดียให้ได้หนึ่งครั้งค่าเครื่องบินก็ไม่แพงนัก ค่าเครื่องบินไม่แพงนักบางทีค่างานศพเราหมดเป็นแสนค่าเครื่องบินแค่ 30,000 กว่าบาทเอง ก็ ใครที่พอมีฐานะพอที่จะมาได้ก็ควรจะมาสักครั้งหนึ่งก่อนตายใครที่เงินไม่พอไม่เป็นไร การมาอินเดียนั้นน่ะเงินไม่พออธิษฐานจิตเอาบุญมีจะได้มา บุญนำพาวาสนาส่งอธิษฐานจิตประมาณ3 ปีก็จะได้มานะก็จะได้มาที่นี่แน่นอน นะถ้าอยากมาจริงๆใครได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วอยากมาส่งจิตมาถึงเทวดาที่นี่ ขอให้หนูขอให้ผมได้มีโอกาสได้มาก็จะได้มาสมความปรารถนา มาไหว้พระพุทธองค์เหมือนได้เข้าเฝ้าพุทธองค์ที่นี่มาอยู่นานๆแล้ว จะเกิดปิติปลื้มน้ำตาแทบจะไหล นี่ชาวไต้หวัน นี่